วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้กันเรื่องการขายออนไลน์นะครับ นั่นก็คือ Facebook ไอ จี และ ไลน์ นะครับ เอ่อ เริ่มจาก Facebook ก่อนเลยนะครับ อย่างแรกเข้าไปตรงคลังสินค้าครับ แล้วเราก็กดไปที่ขาย กดไปที่สินค้านะครับ หลังจากนั้นให้กดตรงเพิ่มรูปภาพครับ ให้เราเลือกสินค้าของเรา ชื่อของสินค้านั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใส่ราคาครับ หมวดหมู่นะครับ เราจะเอาเป็นครัวเรือนนะครับ หรือจะเป็นสิ่งที่ทางบ้านขายนะครับ หลังจากนั้นก็เลือกสภาพนะครับ ว่าเป็นสภาพมือสองหรือมือใหม่นะครับ คำอธิบายนะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ แต่ถ้าใส่ก็ขอให้เป็นคำที่ดูน่าไว้ใจหรือว่าน่าโปรโมทนะครับ สามารถกดเผยแพร่ได้เลยครับ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ของ Facebook ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ไลน์ นะครับ ซึ่งส่วนของ ไลน์ เนี่ย เราจะต้องนะครับ กดไปที่หน้าหลักก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ให้กดไปที่รายชื่อเพื่อน แล้วจะเห็นคำว่าบัญชีทางการครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าเรายังไม่มีบัญชีทางการนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เรานะครับ ก็ต้องไปสร้างก่อนนะครับ แอปที่ต้องโหลดนะครับ ก็คือแอปนี้นะครับ ไลน์ จุด ซี ไอ ดอ นะครับ โหลดเลยนะครับ หลังจากที่เราโหลดเสร็จจะเข้าหน้านี้นะครับ วิธีการสร้างนะครับ กดไปที่ลงทะเบียนผู้เข้าระบบ ไลน์ นะครับ ครับ กดอนุญาตเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดสร้างบัญชีเลยครับ อย่างแรกเลย ตั้งชื่อ Account เรานะครับ ร้านใหม่ๆ ธุรกิจของเรานะครับ เป็นแบบไหนเอ่ย อาหาร หรือเสื้อผ้า หรือสุขภาพความงาม อะไรก็แล้วแต่นะครับ ใส่ได้หมดเลย ตั้งเป็นประเทศของเรานะครับ ชื่อบริษัทของเราใส่เลยครับ ใส่อีเมลเราได้เลยครับ อ่าอย่าลืมใส่ประเภทย่อด้วยนะครับ ว่าเป็นสินค้าแบบไหนเอ่ย ค้าปลีก ค้าส่ง หรืออะไรก็ตามนะครับ หลังจากนั้นใส่ Account ได้เลยครับ เพียงแค่นี้ ไลน์ แอดของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนของ ไอ จี เนี่ยเรากดไปที่ตรงรูปบวกข้างบนตรงขวามือนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลือกสินค้าแล้วเราก็กดตรงสีฟ้าๆข้างบนนะครับ หลังจากนั้นเราก็เขียนคำบรรยายนะครับ เช่น กล้วยกล้วยทอดราคา สามสิบ บาท จำหน่ายที่เขตบางซื่อหรือจังหวัดที่คุณอยู่นะครับ หรือถ้าเรามีระบบส่ง Delivery หรือ Grab นะครับ ก็สามารถใส่ได้เลย แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าหากข้อมูลของเรามีการผิดพลาดอย่างไร ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อยากให้สิ่งที่เราพูดไปเนี่ยเป็นความรู้ให้กับทุกคนเลยนะครับ ยังไงขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ